กรณียาที่ว่าส่งนี้คือเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาส่งให้เลยเหรอคะเพราะว่าคือบางทีไปรษณีย์มันก็มาไม่ถึงเงี้ยค่ะ
จริงๆไปรษณีย์ตอนนี้ท่านปรับไปเยอะนะครับจริงๆไปรษณีย์ตอนนี้ท่านทำสองส่วนหลักๆอันหนึ่งคือท่านส่งน้ำยาล้างไตวันก่อนผมก็ลงไปดูที่อยุธยาเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านก็จัดระบบพิเศษท่านมาเตรียมเพราะท่านรู้ว่าเรามีคนไข้ล้างไตกี่คนที่ต้องล้างทางหน้าท้องและต้องมีน้ำยาไปที่บ้าน
ค่ะ
ท่านก็จะเตรียมตั้งแต่เอาน้ำยาไปให้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหรือว่าบางส่วนบางคนน้ำมาเร็วท่วมน้ำยาก็ต้องรีบเอาไปส่งใหม่จริงๆไปรษณีย์ตอนนี้ที่ทำงานกับเราเนี่ยท่านมีเรือมีอะไรเรียบร้อยนะครับคือท่านไม่ใช่มีแต่รถนะครับท่านก็ต้องประสานเอาเรือเข้าเรือของท่านเองบ้างไปเช่าเรือตรงนั้นบ้างเป้าหมายสำคัญที่สุดคือให้ผู้ป่วยได้รับยาดังนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรืออะไรมันอยู่ในเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้แล้วว่าจะต้องนำยานี้ไปให้กับผู้ป่วยให้ได้โดยเฉพาะยิ่งรูปธรรมที่ชัดที่สุดคือผู้ป่วยที่ต้องล้างไตทางหน้าท้องเนี่ยนะครับคือทุกๆครั้งที่มีน้ำท่วมเนี่ยจะเกิดข้อคำถามนี้เสมอแต่ว่าต้องเรียนว่าหลายปีที่ผ่านมาที่เราทำงานร่วมกันเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ อืม อืม
ไม่มีปัญหาในเรื่องของผู้ป่วยที่ต้องล้างไตทางหน้าท้องแล้วท่านอาจจะอยู่ชั้น2ที่เราไปดูนะชั้นล่างนี่ท่วมหมดเลยแต่ยังประกอบอาหารได้อะไรได้ท่านก็อยู่ได้เอาน้ำยาไปให้ท่านท่านก็สามารถจะล้างอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
สบายๆนะครับอันนี้ก็คือบริการที่ทางไปรษณีย์ท่านเพิ่มทีนี้เรายังมีบริการอีกบางส่วนที่ว่า
อืม อืม
ยาไม่ใช่น้ำยาล้างไตก็มีการส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านก็มีนะครับซึ่งเราเริ่มมาปี2ปีแล้วเนี่ย วันนี้ผู้ป่วยบางท่านเนี่ยท่านใช้ระบบที่เรียกว่าคุยทางโทรศัพท์หรือคุยทางที่เรียกว่าเทเล
ค่ะ
คุยกับคุณหมอ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็สั่งยาแล้วก็ให้ยาไปส่งที่บ้านอย่างนี้ไปรษณีย์เขาก็ยังดำเนินการให้อยู่นะครับเพราะอย่างที่เรียนว่าเขาก็มีเรือมีอะไรของเขานะครับที่จะไปบางที่ก็เท่าที่ทราบบางทีเขาก็จ้างเอาบางที่ทานก็มีเรือของท่านไปเองเพราะฉะนั้นก็ได้รับความมั่นใจจากทางไปรษณีย์นะครับว่าท่านก็ให้ความมั่นใจว่าถ้ามีตรงนี้แม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างในช่วงน้ำท่วมก็ทุกคนก็เข้าใจกันอยู่นะครับว่ายังไงก็ต้องดำเนินการให้ถึงมือผู้ป่วยให้ได้นะครับ
อืม อ๋อ่ค่ะ อือฮึ อืมค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดหนึ่งใช่ไหมคะมันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าถึงแน่นอน
คือทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนว่าต้องได้รับการประสานงานกันอย่างดีนะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งโทรแล้วไม่ได้ติดตามบางทีหายไปบางทีผู้ป่วยก็ไม่ทราบเอ๊ะทำไมช้าคงมีบ้างนะครับแต่ผมยังไม่มีตัวเลขในมือนะครับว่ามีการได้รับยาล่าช้าหรือไม่แต่ถ้าเป็นน้ำยาล้างไตเนี่ยเท่าที่ทราบไม่มีคนไหนที่ขาดยาเลยขาดน้ำยาเลย
ค่ะ อื มค่ะ
ส่วนยาอื่นอันนี้อาจจะยังไม่ได้รับรายงานแต่ว่าโดยระบบเนี่ย มันถ้ามีล่าช้ายังไงเนี่ยก็รบกวนทางญาติหรืออะไรช่วยติดต่อ มายังโรงพยาบาลหรือติดต่อ1330ก็ได้แจ้งให้เราทราบนิดนึงว่าเอ๊ะยาหมดแล้วนะตอนนี้คุยแล้วทำไมยายังไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ในช่วงน้ำท่วมนะครับ
ค่ะอย่างกรณีผู้ป่วยอย่างเป็นโรคมะเร็งเงี้ยค่ะต้องฉายแสงนี่โอ้โฮถ้าดิฉันจำไม่ผิดนี่คือเป็นเดือนแล้ววันหนึ่งสมมุติบางเคสนี่ก็คือ จันทร์ถึงศุกร์เลยอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะทำยังไงถ้าอยู่ในระหว่างการรักษาหรือแม้แต่คีโมอย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆส่วนใหญ่เขาจะเอามานอนที่โรงพยาบาลก่อนครับเท่าที่ทราบเพราะว่าต้องเรียนว่ายกเว้นว่าน้ำมาเร็วแล้วก็ไม่ทราบมาก่อนหรือว่าวางแผนไม่ทันว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่จะมีปัญหาแต่เท่าที่ทราบโรงพยาบาลต่างๆที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยท่านจะว่ายกระดับความเร่งด่วนอยู่แล้วจริงๆมันมีไม่กี่โรคที่เราต้องยกระดับความเร่งด่วนนะโรคไต
ค่ะ อืม ได้
โรคมะเร็งใช่ไหมครับโรคที่ต้องติดบ้านติดเตียง
ค่ะ
3-4 สภาพนี้จะเป็นสภาพอะไรที่พูดง่ายเราต้องมีการเข้าเชิงรุกเข้าไปดูแล ถูกไหมแต่ถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยพี่น้องประชาชนอาจจะออกมาได้นั่งเรือออกมาได้เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าสภาพต่างๆเหล่านี้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยทราบอยู่แล้ว
อืมค่ะ อือฮึ
แล้วก็ยิ่งมะเร็งเนี่ยก็เชื่อว่าไม่น่าจะปล่อยไว้ที่บ้านเพราะว่าการฉายแสงอะไรมันต้องมีการนัดกับคุณหมอไว้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ถ้าหากมีท่านใดที่เอาเอ๊ะฉันก็เป็นมะเร็งทำไมฉันเลยนัดมาแล้วจะทำยังไงใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยสมควรที่จะต้องโทรติดต่อหน่วยบริการหรือทางสปสช.ให้ทราบว่าท่านอยู่ตรงไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อว่าเราจะได้ใช้กลไกที่เรามีอยู่อาจจะประสานท้องถิ่นให้เอาเรือเข้าไปรับท่านมาเพื่อประสานโรงพยาบาลในการที่จะมาดูแลนี่ถ้าเกิดโรงพยาบาลที่ท่านไปรักษาอยู่เกิดประสบปัญหาน้ำท่วมอีกไม่สะดวกเราก็จะจัดระบบโรงพยาบาลอื่นให้ก่อนว่าในช่วงที่ยังไงท่านต้องได้ยาอะไรคือระบบของเราขนาดนี้
อืม อืม อืม
คิดว่าเพียงพอแล้วก็พร้อมนะครับในการดูแลเพียงแต่ว่า ด้วยความที่ฉุกละหุกบางครั้งก็อย่างที่คุณวัสมนว่ามันอาจจะมีการหลุดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเราได้รับการติดต่อเข้ามาก็กลไกที่เรามีอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปช่วยดูแลได้นะครับ
ค่ะฉะนั้นก็คือเอาที่สะดวกและใกล้บ้านที่สุด โดยการเช็ค ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา1330ว่าอันตรงไหนที่เราจะเข้าไปใช้บริการได้นะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจะต้องเสียตังค์ก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลที่เราเคยรักษาอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าเพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ผู้ป่วยบางครั้งเมื่อกังวลเนี่ยก็ทำให้ไม่อยากไปรับบริการหรือว่าไม่มั่นใจให้ความมั่นใจนะครับว่าการดูแลรักษาโรคต่างๆเนี่ยยิ่งช่วงน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยท่านมีภาระอื่นเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องค่ารักษาพยาบาลยังไงเนี่ยทางราชการทางระบบรัฐเนี่ยเข้าไปดูแลอยู่แล้วโดยเฉพาะ
ค่ะ
กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรามีประสบการณ์เรื่องนี้มาหลายปีเราก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้จะไปรับบริการอย่างหน่วยบริการที่ไม่ได้ไปบริการประจำ